สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ ทิพย์ศิโรเวช วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการลงโฆษณาในเว็บไซต์ sanook.com หลังจากที่เราสมัครเป็นสมาชิก sanook.com แล้ว ก็ได้ทำการเข้าสู่ระบบ ใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่าน คลิกเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะนำท่านเข้ามาสู่ในเว็บไซต์ของ sanook.com ต่อจากนั้นไปที่ Classify ไปที่ลงประกาศ เลือกลงประกาศฟรี ต่อจากนั้นระบบก็จะพามาสู่ลงประกาศซื้อขายฟรี ขั้นแรกก็จะเลือกหมวดหมู่สินค้า เลือกธุรกิจ ขายตรง ระบุพื้นที่การขายทั่วประเทศ ต่อจากนั้นอ่านกฎกติกา แล้วก็ข้าพเจ้าอ่านแล้วยอมรับเงื่อนไข คลิกตัดไปก็จะนำท่านมาสู่ลงประกาศซื้อขายฟรี หัวข้อประกาศ ใส่ชื่อหัวข้อประกาศลงไปนะครับ ตัวอย่างผมประกาศธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ ต่อจากนั้นเลือกสภาพสินค้า สินค้าใหม่ครับ ที่อยู่สินค้า ประเภทของการประกาศ เพื่อขาย รุ่นยี่ห้อโมเดล ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ ตามด้วยราคา อันนี้ไม่ระบุราคา จะระบุก็ได้นะครับ ก็ใส่ราคาที่ต้องการลงไป ต่อจากนั้นก็จะนำท่านมาสู่หน้าของการโฆษณา จะเห็นได้ว่า ออปชันในการโฆษณาก็เหมือนกับ Word Microsoft Word หรือว่า Microsoft Excel ธรรมดานี่เอง สามารถที่จะ edit ตัวอักษร ตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ หรือว่าใส่สีได้นะครับ ตัวอย่างผมจะโฆษณาเคล็ดลับการทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ Copy แล้วก็วางลงไปนะครับ สำหรับ ถ้ามีลิงก์นะครับ สามารถคลิกลิงก์ได้โดยการคลิกที่ Insert Edit Link ต่อจากนั้น ก็ใส่ลิงก์ URL ลงไป ตามด้วย Title แล้วก็ทำการคลิก Insert ก็จะมีการใส่ลิงก์ให้คลิกแบบอัตโนมัติ นอกจากนั้นแล้วเราสามารถที่จะใส่วิดีโอลงไปได้ด้วย โดยการคลิกที่ HTML ต่อจากนั้น เราก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ไปที่ Embed Code คลิก Embed Code เข้ามาวางใน HTML ต่อจากนั้นก็คลิกอัปเดต วิดีโอก็จะมาอยู่ใน โฆษณาของเรา ครับ ต่อจากนั้น ก็ ใส่ป้ายชื่อนะครับ เพื่อประโยชน์ในการค้นหา ทางด้าน SEO เราอาจจะใส่คำว่า ธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ แล้วก็คำอื่นๆอีกใส่ได้ทั้งหมด 5 คำ แล้วก็เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง ใส่ลงไป ระยะเวลาในการลงโฆษณาผมเลือก 60 วัน สำหรับสมาชิกก็ต้องการให้มีการ กระทู้ถามตอบคลิก ส่งอีเมลถึงผู้ประกาศคลิก เราสามารถที่จะใส่รูปในการโฆษณา ได้ด้วยนะครับ ก็ ไปที่รูปนะครับ ต่อจากนั้นก็เลือกรูปที่ต้องการจะวาง ต่อจากนั้นก็เติมรายละเอียดของผู้ประกาศ ชื่อที่อยู่ จังหวัด อำเภอ รหัสไปรษณีย์ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์แฟกซ์ไม่มีก็ไม่ต้องเติมก็ได้ QQ ไม่มีไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ต่อจากนั้นคลิกเพื่อที่จะ กรอก ตัวเลขและก็ตัวอักษรให้ตรงกัน เพื่อทำการยืนยันว่าโปรแกรม ไม่ได้เป็นการ ไม่ได้ทำการ ใช้โปรแกรมในการโฆษณานะครับ ต่อจากนั้นคลิก คำว่าถัดไป ใส่รหัสไม่ถูกต้องนะครับ คลิกใหม่ ก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นสุดการลงประกาศนะครับ ระบบก็จะทำการ ประกาศ โฆษณาของท่าน เราสามารถที่จะดูรายละเอียดโดยการคลิกตรงที่ ปุ่มนี้นะครับ โอเค มาแล้วมีวิดีโอด้วย เยี่ยมมากเลย ต่อจากนั้นเราสามารถที่จะเลื่อนลำดับประกาศ เพิ่มวันลงประกาศ แก้ไขประกาศ ได้ โดยตามใจชอบ ครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นวิธีการ ลงการโฆษณาใน sanook.com แล้วพบกันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ